สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตามหัวข้อของคลิปในวันนี้เลยค่ะ วันนี้มีสิ่งมานำเสนอนั่นก็คือเทรนด์สีผมจากฝั่งญี่ปุ่นและฝั่งเกาหลีค่ะกำลังเป็นสีที่นิยมมากๆเลยค่ะในช่วงสปริงนี้ นั่นก็คือสีส้มนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าทางช่องเราไม่มีทางพลาดแน่นอนค่ะ ครั้งนี้นั้นเป็นสีที่ผสมขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยมี inspiration มาจากชาดำไทยนั่นเองค่ะ รายละเอียดสีและขั้นตอนต่างๆ จะมีอะไรกันบ้าง ไปเริ่มกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มจากการกัดสีผมกันก่อนค่ะ เพื่อปรับระดับโทนสีผมให้สว่างเพียงพอค่ะ ในครั้งนี้นะคะ เราจะทำการแบ่งการกัดสีผมเป็น2ส่วนหลักๆค่ะ นั่นก็คือผมในส่วนที่ผ่านการย้อมสีผมมาก่อน แล้วก็ส่วนโคนดำขึ้นใหม่ค่ะ โดยนะคะให้เริ่มลงสีกัดค่ะ จากบริเวณส่วนที่เป็นข้อต่อเชื่อมต่อกันนะคะ ระหว่างโคนดำแล้วก็จากส่วนบริเวณปลายผมที่เคยผ่านการย้อมสีผมค่ะ นั่นก็เพื่อให้ผลลัพธ์ของการกัดสีผมออกมานั้นดูเนียนแล้วก็เชื่อมต่อกันนะคะ เพื่อไม่เห็นเป็นรอยต่อของสีค่ะ หลังจากลงน้ำยากัดในส่วนบริเวณเชื่อมต่อกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มขยับมาลงในส่วนของปลายผมที่ผ่านการกัดสีผมในครั้งก่อนค่ะ นั่นก็เพราะว่านะคะ สีผมย้อมในครั้งก่อนค่ะ เป็นสีผมที่มีเบสเป็นโทนน้ำตาลนะคะ ซึ่งเบสโทนน้ำตาลนี้จะมีเม็ดสีแดงแล้วก็เม็ดสีส้มผสมอยู่ค่อนข้างมากค่ะ ดังนั้นเราจะเริ่มทำการลงในส่วนบริเวณปลายผมก่อนค่ะ กลับกันนะคะ ถ้าหากว่าเราทำการลงน้ำยากัดในบริเวณส่วนโคนดำขึ้นใหม่ค่ะ ส่วนบริเวณโคนดำขึ้นใหม่นั้นเป็นส่วนที่ไม่เคยผ่านการทำเคมีหรือว่าการย้อมสีมาก่อน ดังนั้นค่ะ น้ำยากัดจะค่อนข้างออกฤทธิ์ได้ดีค่ะ ถ้าหากว่าเราทำการลงในบริเวณโคนดำขึ้นก่อนนั้น ผลลัพธ์ของสีที่ออกมาจะดูสว่างไม่เท่ากันค่ะ หลังจากที่เราลงบริเวณส่วนปลายผมครบแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ทิ้งไว้สักครู่แล้วก็ขยับมาลงในส่วนบริเวณโคนดำขึ้นใหม่ได้ค่ะ ในการลงน้ำยากัดในบริเวณใกล้ชิดโคนมากๆนั้นนะคะจำเป็นที่จะต้องระวังอย่างมากค่ะ เพราะว่าน้ำยากัดนั้นค่อนข้างเป็นเคมีที่รุนแรงค่ะ ถ้าหากว่าเราให้น้ำยากัดนั้นสัมผัสกับหนังศีรษะโดยตรงจะทำให้เกิดอาการแสบและก็คันได้ค่ะ ซึ่งทางเรานะคะจะมีเทคนิคนึงค่ะในการลงน้ำยากัดนั้นเรียกว่าคิริคิริค่ะ จะเป็นเทคนิคจากทางญี่ปุ่น ถ้าแปลเป็นไทยก็คือการลงน้ำยาที่ใกล้ชิดโคนมากๆ แต่ที่จริงแล้วไม่สัมผัสหนังศีรษะค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ จะให้ผลลัพธ์สีออกมานั้นดูเนียนสวยค่ะ แล้วก็ไม่มีความตัดกันค่ะ และถ้าหากดูตามภาพในวิดีโอนะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนบริเวณโคนขึ้นใหม่และส่วนที่เคยผ่านการย้อมสีนั้น ดูค่อนข้างเนียนกลืนกันแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะพักทิ้งน้ำยาไว้สักครู่หนึ่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปล้างน้ำยาออกกันค่ะ และนี่ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่เรากัดสีผมนะคะ จะเห็นได้ว่าค่ะบริเวณส่วนปลายยังคงมีความแดงแล้วก็ส้มของเม็ดสีหลงเหลืออยู่ค่ะ การหลงเหลือของเม็ดสีส้มนะคะ ในส่วนปลายผมนั้นไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าหากว่าเรานำช่อผมนั้นส่องไฟค่ะ จะเห็นได้ว่าทั่วทั้งศีรษะนั้นนะคะ มีความสว่างอยู่ในระดับเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มทำการลงสีย้อมทับได้เลยค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ เราจะทำการแบ่งส่วนในการลงนะคะ โดยที่จะเริ่มลงน้ำยาย้อมนะคะ จากบริเวณส่วนปลายผมก่อนค่ะ ทำการลงในส่วนบริเวณปลายผมให้ทั่วทั้งศีรษะก่อนนะคะ โดยเว้นในส่วนของโคนไว้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มลงในส่วนโคนต่อกันค่ะ ขณะที่เรากำลังลงส่วนโคนนะคะ จะเห็นได้ค่ะว่าส่วนบริเวณปลายผมที่เราทำการลงน้ำยาย้อมไปก่อนหน้านั้นค่ะ สีเริ่มที่จะเข้าไปสู่เส้นผมแล้วนะคะ หลังจากที่ลงในส่วนบริเวณปลายผม แล้วก็มาต่อในส่วนบริเวณโคนผมจนทั่วแล้ว ต่อไปแล้วก็พักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็มาเช็คสีกันค่ะ ในตอนนี้นะคะ สีย้อมผมก็ได้เข้าสู่เส้นผมเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณส่วนโคนหรือว่าปลายผมก็ตามค่ะ และเมื่อลองเช็คดูใกล้ๆนะคะ เมื่อเห็นว่าสีนั้นได้ที่แล้ว ต่อไปเราก็ไปล้างผมกันได้เลยค่ะ หลังจากที่ล้างผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มตัดแต่งทรงผมกันเล็กน้อยก่อนที่เราจะเริ่มเป่าแห้งกันค่ะ ซึ่งทรงผมของนางแบบของเราในวันนี้นะคะ เราจะทำการตัดทรงแบบ Wolfcut ค่ะ แล้วก็ในส่วนของบริเวณหน้าม้านะคะ ก็จะทำการตัดปรับความสั้นเพิ่มขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ลุคที่ออกมานั้นมีความสดใส แล้วก็ดูเหมาะเข้ากับสีผมด้วยครั้งนี้ด้วยค่ะ เมื่อตัดปรับเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาเริ่มเป่าแห้งกันได้เลยค่ะ สีชาไทยของเราในครั้งนี้นะคะ เป็นสีที่ทางสไตลิสต์ของเราค่ะ ผสมขึ้นมาใหม่ค่ะ ในสีนั้นก็จะประกอบไปด้วยมีความแดงค่ะ ความส้มแล้วก็ความอมชมพูนิดๆค่ะ เมื่อเส้นผมเริ่มแห้งนะคะ ก็จะเริ่มเห็นสีได้ชัดเจนขึ้นค่ะ และเมื่อเส้นผมกระทบกับแสงนะคะ ก็จะได้เห็นได้ถึงความสวยแล้วก็ความโปร่งใสของสีค่ะ รวมถึงผลลัพธ์ของการกัดสีแล้วก็ลงสีย้อมนะคะ จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ของสีออกมานั้นดูเนียนแล้วก็สวยกลืนกันมากๆค่ะ เมื่อเป่าแห้งดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มจัดแต่งทรงผมกันค่ะ หลังจากจัดเซตทรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาใช้สเปรย์ค่ะ ในการคีปให้ทรงผมของเรานั้นอยู่ทรงมากขึ้นค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสีชาไทยของเราค่ะ เดี๋ยวลองไปดูรูป after อื่นๆกันนะคะ สำหรับคลิปสาธิตการทำสีผมชาไทยในครั้งนี้นะคะ ทางเราค่ะก็ได้หยิบเอาเทรนด์จากทางฝั่งญี่ปุ่นและเกาหลีในช่วงของสปริงนี้มานะคะ ก็คือเทรนด์สีส้มนั่นเองค่ะ แล้วก็นำมาปรับใช้นะคะ มีการผสมสีขึ้นมาใหม่ โดยมี inspiration มาจากชาไทยของเรานั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆค่ะ ที่ได้ลองสีใหม่ๆ ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างคะ ชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ และในครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆมาแชร์กันอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ